จากตอนที่แล้วที่บอกว่าจักรวาลเนี่ยมันกว้างใหญ่แค่ไหน ผมมีคำถามครับ ระหว่างเราเป็นพวกเดียวในจักรวาลเนี่ยกับมีเอเลี่ยนอยู่ด้วยเนี่ยอะไรมันน่ากลัวกว่ากันนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วที่ผมคำนวณคร่าวๆเนี่ยว่าเอเลี่ยนน่าจะมีหลายสายพันธุ์ในจักรวาลนี้เลย แล้วทำไมเรายังไม่เจอมันล่ะ หลายคนก็อาจจะเถียงว่า เนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกๆบนโลกเกิดขึ้นตั้งมากมายที่คิดว่าน่าจะเป็นเอเลี่ยน แต่เหตุการณ์พวกนั้นเนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนไงครับ ถ้าเกิดคนอื่นจะบอกว่ารัฐบาล ยู เอส เอ เนี่ยเก็บข้อมูลลับเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ และเอเลี่ยนไว้มากมาย แต่พวกเราก็ยังไม่รู้ไงครับว่าเขาเก็บข้อมูลอะไรไว้ อาจจะเป็นแค่รูปที่ไม่ชัดก็ได้ หรือว่าเหตุการณ์แปลกๆ เช่น crop circle ที่คนบอกว่าเป็นการส่งสัญญาณจากเอเลี่ยน แต่พอมีการทดลองให้คนมาทำดู เขาก็สามารถทำได้เพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองครับ หลักฐานพวกนี้มันก็เลยยังไม่ชัดเจนไงครับ งั้นเรามาดูสมมติฐานนอกโลกกันดีกว่า ถ้าเกิดมันมีเอเลี่ยนในกาแล็กซี่อื่นจริงๆเนี่ย มันยากมากครับที่เราจะติดต่อได้ ถึงแม้เราจะมียานที่มีความเร็วเท่าแสง เพราะว่าแต่ละกาแล็กซี่เนี่ยมันห่างกันเป็นแสนล้านปีแสง นี่ยังไม่นับรวมว่าจักรวาลเนี่ยกำลังขยายตัวไปเรื่อยๆทำให้กาแล็กซี่ห่างกันไปเรื่อยๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูแค่เอเลี่ยนในกาแล็กซี่ของเราดีกว่า แต่ตอนที่แล้วที่คำนวณว่าน่าจะมีถึงหนึ่งล้านอารยธรรมนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทางช้างเผือกเนี่ยมีอายุมา หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า หนึ่งถึงสองพัน ล้านปีแรกเนี่ยอาจจะอยู่ยาก เพราะว่ามีการชนการระเบิดเต็มไปหมด โลกเนี่ยเกิดมาแค่ สี่พัน ล้านปีเท่านั้นครับ และช่วงเวลา เจ็ดพัน ล้านปีก่อนที่โลกจะเกิดมาเนี่ยมีโอกาสมากมายครับที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะสามารถเกิดมาก่อนเราได้ ถ้ามันมีแค่ดาวดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตก่อนโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ เรามาดูการจัดกลุ่มอารยธรรมด้วย Kardashev Scale กันนะครับ มันจะมี Type หนึ่ง จะสามารถใช้พลังงานที่อยู่บนดาวเคราะห์ของตัวเองได้ทั้งหมดครับ ซึ่ง Carl Sagan เนี่ยคำนวณว่ามนุษย์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ครับ และจะถึง Type หนึ่ง ในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้า Type สอง เนี่ยคือสามารถใช้พลังงานทั้งหมดของดาวฤกษ์ตัวเองได้ครับ มนุษย์ของเราที่ยังไม่ถึง Type หนึ่ง เนี่ยคงยังจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง แต่มันมีคอนเซปต์หนึ่งครับ ชื่อ Dyson Spheres มันเป็นทรงกลมที่ห่อหุ้มเพื่อดักเก็บพลังงานเกือบทั้งหมดของดวงอาทิตย์ได้ และสุดท้ายครับ Type สาม คือสามารถควบคุมพลังงานได้เทียบเท่าทั้งกาแล็กซี่เลยครับ เอเลี่ยนที่ไปไกลกันถึงขนาดนั้นเนี่ย การยึดอาณานิคมทั้งกาแล็กซี่เนี่ยไม่น่าใช่เรื่องยากครับ ถ้าเกิดมันเดินทางออกจากบ้านมันไปยึดดาวสองดวงที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยและอยู่บนนั้น ห้าร้อย ปีครับ เพื่อที่จะสร้างอารยธรรมและสร้างยานเพื่อส่งออกไปยึดดาวอีกสองดวงทุกๆ ห้าร้อย ปีไปเรื่อยๆครับ โดยที่มันไม่จำเป็นต้องเดินทางใกล้เคียงกับความเร็วแสงเลย ก็สามารถยึดกาแล็กซี่ได้ทั้งกาแล็กซี่เนี่ยภายใน สามจุดเจ็ดห้า ล้านปีเท่านั้น อาจจะฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่ลองเทียบกับ เจ็ดพัน ล้านปีที่เขามีโอกาสเกิดมาก่อนเราสิครับ มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเอง และนี่คือถ้าเกิดมีเอเลี่ยนแค่หนึ่งสายพันธุ์นะครับ ลองคิดดูว่ากาแล็กซี่เราเนี่ยมีดาวที่มีสภาวะเหมาะสมเนี่ยเป็นล้านล้านดวง และเอเลี่ยนเนี่ยมันหายไปไหนล่ะ ทำไมเรายังไม่เจอหรือว่ายังไม่ได้รับสัญญาณใดๆจาก alien เลย เราเรียกความขัดแย้งนี้ว่า Fermi Paradox ครับผม ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แต่มันพอมีไอเดียครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า Great Filter มันคือช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เป็นล้านสายพันธุ์เลย แต่โดนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรุนแรงมากๆครับ แล้วสูญพันธุ์หมดเลย เหลือรอดแค่หนึ่งหรือสองสายพันธุ์เท่านั้นเอง มันก็สันนิษฐานได้หลายแบบครับ เช่น เราผ่าน Great Filter มาแล้ว เพราะว่าการพัฒนาสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาจจะยากและซับซ้อนมากๆครับ รวมถึงสภาวะดาวต่างๆในอดีตเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆเลย หรือไม่ก็กลุ่มแรกเลยที่มีอารยธรรมในจักรวาลครับ แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือเรายังไม่ถึง Great Filter ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแปลว่ามี alien ที่เจริญกว่าเราเนี่ยมากมายเลยครับ แต่ว่าสูญพันธุ์หมดแล้วด้วยเหตุผลต่างๆ และเราเนี่ยก็กำลังรอการสูญพันธุ์ด้วยกำแพง Great Filter ที่อยู่ในอนาคต อาจจะเพราะว่าเจอ Gamma Ray Burst ระเบิดที่ส่งผลรุนแรงทั่วกาแล็กซี่เลยครับ หรือไม่ก็เพราะว่า alien ที่เจริญแล้วเนี่ยจะคิดค้นเทคโนโลยีมาอย่างหนึ่งที่คิดว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลยครับ แต่พอใช้ปุ๊บดาวระเบิดทั้งดวง หรือไม่ก็มี alien สายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์หนึ่งที่คอยดู alien ทุกสายพันธุ์อยู่ครับ ว่าถ้าเกิดใครเจริญถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะรีบทำลายดาวดวงนั้นทันที ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรส่งสัญญาณออกไปหา alien ดีกว่าหรือเปล่า สตีเฟนฮอว์กิงก็คิดแบบเดียวกันครับ เขาบอกว่าถ้าเกิด alien หาเราเจอเนี่ยมันจะส่งผลคล้ายกับโคลัมบัสหาทวีปอเมริกาเจอครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลดีกับชนพื้นเมืองสักเท่าไหร่ หรือว่าลองคิดดูก็ได้นะครับว่าในประวัติศาสตร์ตอนเราไปเจอชนเผ่าอื่นๆเรามักจะจับพวกเขาเป็นทาสหรือไม่ก็เอาเปรียบพวกเขาครับ บางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าถ้าเกิดเรามองโลกจากนอกอวกาศเนี่ยเราจะเห็นโลกที่ไร้ขอบเขตอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข แต่นั่นก็อาจจะไม่จริงทั้งหมดนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนี้เป็นเส้นของเขตเก่าที่แบ่งเยอรมันตะวันตกกับตะวันออก ยังเห็นได้จากสีของไฟที่ต่างกัน และนี่คือเส้นขอบของปากีสถานกับอินเดีย ซึ่งอินเดียเปิดไฟตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันการลักลอบขนอาวุธครับ จะเห็นได้ว่ามนุษย์เนี่ยยังไม่เชื่อใจกันเลยอะครับ แล้วความขัดแย้งเนี่ยมันส่งผลให้เห็นไปถึงนอกโลกได้ ถ้าเกิด alien มาเจอเนี่ยมันจะตีความว่ายังไงครับ เรื่องเนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่าการสื่อสารของเราเนี่ยมันก็สอนเราเกี่ยวกับตัวเราเองนั่นแหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเรื่องสำรวจอวกาศนะครับ สตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยเขาไม่อยากให้เราส่งสัญญาณออกไปนอกอวกาศ เพราะว่าจะมี alien ที่เจริญกว่าเนี่ยมาเจอเรา แต่ถ้าเกิดเราสำรวจอวกาศออกไปเอง แล้วไปเจอสิ่งมีชีวิต เราเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีเทคโนโลยีสูงกว่าครับ และอำนาจอยู่ในมือเราแทน ที่จริง Fermi Paradox เนี่ยผมอธิบายไปแค่ครึ่งเดียวเองครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นสมมติฐานทำให้มีข้อโต้แย้งเนี่ยมากมายเหลือเกินครับ แต่ว่าผมเนี่ยอธิบายเรื่องจักรวาลและอวกาศมาเยอะแล้ว ตอนหน้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเรื่องบ้าง เนื่องจากตอนเนี่ยผมอธิบายเรื่องตัวเลขใหญ่ๆ เช่นจำนวนดาวจำนวนกาแล็กซี่เนี่ย ตอนหน้าเนี่ยเรามาบริหารสมองด้วยการสับไพ่กันดีกว่าครับ และถ้าเกิดใครชอบวิดีโอแนวนี้และไม่อยากพลาดตอนต่อๆไป อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยครับ